นักเรียนทั้งหมดเตรียมพร้อม นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักกันทุกคนเลย วันนี้เรากินข้าวใช่ไหมเรากินอะไรลูกตอนเที่ยง อร่อยไหมคะ อร่อยนะคะ พอเรากินอิ่มแล้วมันก็จะรู้สึกง่วงนอนใช่ไหม เดี๋ยวครูโบจะมีเพลงนะคะ แล้วเราก็จะทำท่าประกอบเล็กน้อยเป็นการอุ่นเครื่องก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาเรียน โอเคไหมคะ เพลงนี้ง่ายๆนะคะ เด็กๆดูครูเป็นตัวอย่างก่อน เพลงนี้ร้องนะคะ แล้วก็มีท่าทางประกอบง่ายมากเลย ยา นี่เอามือตบที่ฝ่ามือก่อน ยายายา happy ยายายา ยายายา happy ยายายา ไอยา ไอยา ไอยาไอยาไอยา โอ้เป็นยังไงคะ ยากหรือง่าย
โอ้โห
ยากครับเหรอ โอ้ไม่ยากเลย เดี๋ยวเราจะฝึกไปพร้อมๆกันอ่ะเด็กๆทำตามครูทำตามครู ยืดแขนออกมาหนึ่งข้างนะ ยืดแขนออกมาหนึ่งข้างอ่ะเดี๋ยวเราจะเอามือคำว่ายาตบที่ฝ่ามือก่อนเนาะยาคำว่าอย่าเอาตบที่ระหว่างแถวๆบริเวณข้อศอก แล้วก็ครั้งที่สามเอาตบบริเวณหัวไหล่คำว่า happy เราจะตบมือหนึ่งครั้ง แล้วก็สลับข้างอีกแขนข้างหนึ่ง โอเคไหมคะ พร้อมนะหนึ่งสองสามไป ยายายา happy ยายายาอีกหนึ่งรอบ ยายายา happy ยายายาไปไอยา ไอยา ไอยาไอยาไอยาโอ้โห น้ำปิงทำยังไงรู้ไหมไอยาไอยาไอยาแบบนี้เลยโอ้ยนะคะ เดี๋ยวครูไม่เป็นตัวอย่างแล้วนักเรียนทำเอง นักเรียนทำเองเดี๋ยวครูจะจับผิดนะ จะจับผิดที่ใครทำผิดเดี๋ยวออกมาเต้นระบำชาวเกาะดีไหมอ่ะโอเค พร้อม พร้อมไหมคะ พร้อมอ่ะโอเคหนึ่งสองสามไป ยายายา happy ยายายาอีกหนึ่งครั้ง ยายายา happy ยายายาไป ไอ้ยาเอาละไอ้ยา ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยาปรบมือให้ตัวเองหน่อยโอ้โห นี่เวลาเราสลับข้างแบบนี้นะ ถือเป็นการให้สมองเนี่ยมันแล่นด้วยนะ เราจะไม่ง่วงนอนเลยลูก โอเคอ่ะสำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้านชื่อเรื่องให้ครูโบฟังดังๆหน่อยได้ไหมอันหนึ่งสองสาม
การเขียนเรื่องตามจินตนาการจากรูปภาพ โดยใช้เทคนิค
5W 1H นักเรียนรู้ไหมว่า 5W 1H คืออะไร อุ้ยไม่มีใครรู้เลยเหรอ จริงเหรอ วันนี้แหละนักเรียนจะได้รู้นะ แล้วเราจะเอาเทคนิคเนี้ยไปช่วยในการเขียนเรื่อง ไปช่วยในการเขียนเรื่อง แต่ก่อนที่จะไปรู้ว่า 5W1H คืออะไร ครูมีรูปภาพให้นักเรียนดูนะคะเรามาดูรูปภาพกันก่อนนะคะ เรามาดูรูปภาพกันก่อน นี่ นักเรียนคิดตามสิ ภาพในนี้มีกี่คน
สอง
นักเรียนคิดว่าเขากำลังทำอะไรกัน
ปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้หนึ่งคนกำลังทำอะไร
รดน้ำ
รดน้ำต้นไม้และอีกหนึ่งคนทำอะไร
กำลังพรวนดิน
กำลังพรวนดินนักเรียนคิดว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหน
บ้านสวน
หลังสวนบ้านก็ได้ เห็นไหมนักเรียนจะเห็นว่าเนาะในหนึ่งภาพนักเรียนสามารถมีคำตอบที่หลากหลาย ไม่มีผิดไม่มีถูกเลยลูก เพราะมันเป็นจินตนาการของหนูเนาะเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เทคนิค 5W1H จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันแต่งเรื่องตามจินตนาการจากภาพภาพนี้ด้วยกันทั้งห้อง โอเคไหม โอเคอ่ะ เราไปดูเลยว่า 5W1H มีอะไรบ้าง นี่ เทคนิค 5W1H อันแรกคือคำว่า who อ่านตามครู who
Who
ใคร
ใคร
What
What
ทำอะไร
ทำอะไร
Where
Where
ที่ไหน
ที่ไหน
When
When
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่
Why
Why
ทำไม
ทำไม
และ how
How
ผลเป็นอย่างไร
ผลเป็นอย่างไร
ครูโบมีท่ามาให้ด้วย เป็นการจำ ถ้าบอกว่าใครให้ชี้มาหาตัวเรา เพราะเราเป็นบุคคล ใครทำตามครูลูกใคร
ใคร
ทำอะไร
ทำ
ถ้าเราหมุนหมุนนี่แปลว่าทำอะไรหมุนมือฝ่ามือนะลูกทำอะไร Where ชี้ไปที่ไหนก็ได้ Where ที่ไหนที่ไหนนะ ไปทำที่ไหนนะเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะเป็นท่ายังไงดีน้ำปิงบอกเอาท่าเวลาเหมือนเราดูเวลาเลย ใช่ไหม When เมื่อไหร่ Why นี่ why ทำทำไมกันนะ ใช่ไหมทำทำไม และสุดท้าย how ผลเป็นอย่างไรฝ่าแผ่มือออกแบบนี้เลยลูกผลเป็นอย่างไรครู นทวน ใครทำยังไงนะถ้าใคร ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ ใช่ไหมทำทำไม และ ผลเป็นอย่างไรเอาปรบมือให้ตัวเอง นะคะ โอเค เทคนิคมีแค่นี้ แต่เดี๋ยวครูโบจะไม่ทำให้หนูดูแล้วนะคะอ่ะไหนซิเราจะไปดูคำศัพท์ต่อไป คำศัพท์ นี่ ลองตอบคำถามตามเทคนิค 5W 1H แต่เดี๋ยวก่อนนะครูโบขอติดป้ายบนกระดาษแป๊บหนึ่งอ่ะใครจะช่วยครูโบ ขอตัวแทนหน่อยเร็วเอามา พอลูกพออ่ะ เอาแค่สองคนก็ได้อ่ะโอเคอ่ะอันแป๊บจับอันนี้ให้ครูนะ โอเค โอเค ขอบคุณค่ะลูก โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณลูก เดี๋ยวเราจะเอารูปภาพนี้แหละ แล้วเรามาช่วยกัน เด็กๆสามารถตอบได้ทุกคนเลย ไม่ต้องลอกเลียนแบบกัน เพราะครูโบบอกว่าไง มันเป็นการเขียนเรื่องตามจินตนาการ จินตนาการของเราทุกคนเหมือนกันไหม เหมือนกันไหมลูก
ไม่
ไม่เหมือน ลักษณะคล้ายๆ วันนี้เราอยากกินข้าว คนหนึ่งอยากกินข้าวมันไก่ คนหนึ่งอยากกินก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ เรามีความคิดที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่มีความคิดใดที่ผิดหรือความคิดใดที่ถูก นักเรียนสามารถแสดงความคิดเห็นต่อครูได้นะคะ แต่เราจะช่วยกันเลือกเนาะให้เป็นคำตอบของทั้งห้อง โอเคไหมดูรูปภาพ แล้วเราจะมาตอบตามเทคนิคบนกระดาน เดี๋ยวครูจะเป็นคนเขียนให้หนูนะคะนักเรียนช่วยกันแต่งสิว่าใครดีลูก
พ่อกับลูก
พ่อกับลูก พ่อกับลูก นี่พ่อกับลูกมาแล้ว เขาทำอะไรคะเด็กๆ
ต้นไม้
ปลูกต้นไม้ เขาปลูกต้นไม้กันใช่ไหมคะ มีเสียงบอกเพาะชำได้ไหมคะครู นี่เพาะชำจะเป็นต้นกล้าเล็กๆนะลูกเนาะ ต้นกล้าเล็กๆ อันนี้เป็นต้นไม้ต้นใหญ่แล้วเนาะต่อไป where ที่ไหน นักเรียนคิดว่าเขาทำกันที่ไหนนะ
สวน
สวน ที่ไหนได้อีกคะ
บ้าน
สวนหลังบ้าน ที่ไหนได้อีก
หลังสวน
ทุ่งนา ที่ไหนได้อีกลูก หลังสวนหลังบ้าน ที่ไหนได้อีก
หน้าบ้าน
หน้าบ้าน อู้ได้หมดเลย แต่ตอนนี้เราจะเอาที่ไหนดี
สวน
สวนหลังบ้านใช่ไหมคะ นักเรียนคิดว่าเขาปลูกเมื่อไหร่
ตอนเช้า
ฮะ
ตอนเช้า
ตอนเช้า ตอนเช้า เย็นได้ไหม
ได้
ตอนเย็นได้ไหม ได้ ในวันหยุดได้ไหม
ได้
ได้ ในวันหยุดเวลา 10 นาฬิกาแบบนี้ได้ไหม ได้หมดเลยลูก ไม่มีผิดไม่มีถูกเลยค่ะเหมือนที่ครูโบบอกเนาะอ่ะต่อไปนักเรียนคิดว่าเขาทำสิ่งนั้นทำไม เนี่ยทำสิ่งนั้นคือทำอะไร เขากำลังปลูกต้นไม้ครูโบกำลังถามว่าเขาทำทำไม เขาปลูกต้นไม้ทำไม
เพื่อให้ร่มรื่น
เพื่ออะไรนะ
เพื่อให้ร่มรื่น
เพื่อให้ร่มรื่นใช่ไหม
แล้วก็ไม่
เพื่อให้ร่มรื่น เพื่ออะไรให้ร่มรื่น เขาปลูกกันที่ไหนนะ
ขึ้น
สวนหลังบ้าน เพราะฉะนั้นหลังบ้านจะเป็นยังไง
ร่มรื่น
เพื่อให้ ใช่ไหมคะลูก เพื่อให้หลังบ้านเป็นยังไงนะ
ร่มรื่น
ร่มรื่น มีอย่างอื่นได้ไหมคะ มีใครคิดอย่างอื่นได้ไหมลูก เพื่ออะไร คนเราปลูกต้นไม้กันเพื่ออะไร
หนู
ค่ะยังไงลูก
เพราะว่าจะทำให้เรามีอากาศหายใจที่เป็นออกซิเจน
ทำให้เรามีอากาศหายใจที่เป็น
ออกซิเจนค่ะ
อ๋อ เพราะเราเรียนวิทยาศาสตร์กันแล้วใช่ไหม เราจะได้รับออกซิเจนจากไหนนะ
ต้นไม้
ต้นไม้ เพราะฉะนั้นเราปลูกต้นไม้เราก็จะมีออกซิเจนหรืออากาศที่บริสุทธิ์ได้ด้วยใช่ไหมอ่ะปรบมือให้เพียงพิงหน่อย โอ้โห เห็นไหม เห็นไหม เรียนวิทยาศาสตร์ไปไม่เสียหายเลย เห็นไหม เป็นคำตอบให้นะคะ อ่ะ เพื่อให้หลังบ้านร่มรื่นและเป็นยังไงนะ มี
ออกซิเจน
อากาศที่ยังไงลูก
บริสุทธิ์
ร่มรื่นหรือบริสุทธิ์ใช่ไหมคะ เก่งมาก นักเรียนคิดว่าพอปลูกต้นไม้เสร็จแล้วผลจะเป็นอย่างไร นอกจากให้หลังบ้านร่มรื่นแล้วมีอากาศบริสุทธิ์แล้ว ถ้าเรามีต้นไม้เยอะๆลูก
จะทำให้ความเป็นความ
จะเป็นยังไงนะ
เย็น
เย็นสบายใช่ไหม แล้วเราจะรู้สึกเป็นยังไง เราได้ปลูกต้นไม้กับคุณพ่อด้วย
มีความสุข
มีความสุข นอกจากมีความสุข มีอะไรได้อีกบ้างลูก
ดีใจ
มีความสุขดีใจด้วยใช่ไหมคะ มีความสุข ดีใจด้วย มีความรู้สึกอย่างอื่นไหมลูก
สนุกความสำเร็จ
ความสนุกใช่ไหม ความสนุกสนานใช่ไหมลูก น้ำปิงบอกความสนุก ความสำเร็จใช่ไหมลูก ความสำเร็จก็ได้เนาะ วันนี้เรามีภารกิจสมมุตินะ วันนี้เรามีภารกิจกับคุณพ่อ คือการปลูกต้นไม้หลังบ้าน และวันนี้ภารกิจของเราเป็นยังไงนะ สำเร็จ เหมือนที่น้ำปิงได้หมดเลย คำตอบของหนูสุดยอดมากๆ แต่จะสุดยอดกว่านี้ ถ้าเราเอาคำตอบทั้งหมดนี้ไปเรียบเรียงเป็นเรื่องสั้น เดี๋ยวเราจะมาช่วยกัน แต่ก่อนที่เราจะไปเขียนเรื่องสั้น สิ่งสำคัญ เราจะต้องทำอะไรก่อนใคร เวลาเราจะไปอ่านนิทาน
เขียนชื่อเรื่อง
เก่งมาก เราจะต้องมีชื่อเรื่อง ไม่ว่าเราจะไปอ่านเรื่องอะไรใช่ไหมคะ ก็จะต้องมีชื่อเรื่อง นิทานก็ต้องมีชื่อเรื่อง เพื่อบ่งบอกว่าสิ่งที่เรากำลังจะอ่านนั้นน่ะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เพราะฉะนั้นชื่อเรื่องก็สำคัญนะคะ และชื่อเรื่องจะต้องมีความสอดคล้องกับเนื้อเรื่อง ไม่ใช่ชื่อเรื่องกระต่ายกับเต่า แต่ในเรื่องเป็นสุนัขจิ้งจอกแบบนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เนาะ มันดูขัดแย้งกันนะลูกเนาะ อ่ะโอเค เรามาช่วยกันตั้งชื่อเรื่องดีกว่าเราจะตั้งชื่อเรื่องว่าอะไรดีจากการตอบคำถามดูสิ
ต้นไม้สายสู
ต้นไม้แสนสุข อ่ะและอีก อะไรได้อีกลูก อ่ะต้นไม้แสนสุขแล้วมีอะไรได้อีกลูก อากาศที่บริสุทธิ์จากต้นไม้ อะไรอีกลูก
ต้นไม้ที่ร่มรื่น
ต้นไม้ที่ร่มรื่น อะไรอีก ได้หมดเลยลูก คิดเลยลูก มีอีกไหมลูก มีอีกไหมคะ
ต้นไม้พิเศษ
ต้นไม้วิเศษ มันวิเศษยังไงนะ
ผลไม้ให้พวกเรากิน
เอาผลไม้ให้พวกเรากินก็ได้นะลูก อ่ะ ไม่มีแล้วใช่ไหม ไม่มีแล้ว เดี๋ยวเรามาโหวตกันเนาะ เรามาโหวตกัน อ่ะ ใครอยากได้ชื่อเรื่องต้นไม้แสนสุข ยกมือขึ้น โอเค ใครอยากได้อากาศที่บริสุทธิ์จากต้นไม้ยกมือขึ้น 1 2 3 4 5 6 7 คน และสุดท้ายใครอยากได้ต้นไม้ที่ร่มรื่นยกมือขึ้น เพราะฉะนั้นชื่อเรื่องไหนชนะนะ 1หรือ 1 2 3
สอง
อันที่2นะคะ โอเค เราได้ชื่อเรื่องแล้ว เราจะเอาสิ่งที่เราตอบคำถามจาก 5W 1H มาเรียบเรียงเป็นเรื่องสั้น เราจะขึ้นต้นว่าอะไร
วันนี้
ใน อะไรนะลูก ในวันนี้ เมื่อไหร่นะ ในวันนี้เมื่อไหร่นะ
ตอนเช้า
ในวันนี้ตอน เช้า
พ่อกับลูกไปการปลูกต้นไม้
คุณพ่อ
กับพ่อไปทำกิจกรรมปลูกต้นไม้
อ๋อ ในวันนี้ตอนเช้าคุณพ่อและใครนะ คุณพ่อและลูก ลูกสาวหรือลูกชายนะเมื่อกี้
ลูกสาว
ลูกสาวใช่ไหมเป็นผู้หญิงใช่ไหมเราเติมให้นะว่าเป็นลูกสาวด้วย วันนี้ในวันนี้ตอนเช้าคุณพ่อและลูกสาว
ไปปลูกต้นไม้
อะไรนะ
ไปปลูกต้นไม้
เมื่อกี้ครูได้ยินบอกว่าไปทำอะไรนะ อ๋อ ไปทำกิจกรรมเหรอลูกได้ ไปทำกิจกรรม กิจกรรมอะไรคะ
ปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้ ไปทำกิจกรรมปลูกต้นไม้
ที่สวนหลังบ้า
ที่สวนหลังบ้าน แล้วยังไงต่อดูสิยังไงต่อ อันไหนเดี๋ยวเราลองมาติ๊กก่อนว่าในบทความของเรามีอะไรแล้วบ้าง มีพ่อกับลูกแล้วยังลูก
มีแล้ว
มีแล้ว มีในตอนเช้าแล้วยังคะ
มีแล้ว
มีแล้ว มีปลูกต้นไม้แล้วยัง
มีแล้ว
มีสวนหลังบ้านแล้วยัง
มีแล้ว
มีแล้วอ่ะ อันที่เรายังไม่มีเราก็เอาไปใส่ใช่ไหมอ่ะเราลองมาอ่านกันก่อน ในวันนี้ตอนเช้าคุณพ่อและลูกสาวไปทำกิจกรรมปลูกต้นไม้ที่สวนหลังบ้าน ยังไงต่อดีคะ เพื่อให้ หลังบ้านเป็นยังไงคะ
ร่มรื่น
ร่มรื่น
และ
และ
มีอากาศบริสุทธิ์
มีอากาศบริสุทธิ์ เราจะปิดท้ายยังไง ใช่ไหม ตอนนี้เราตอบว่าทำสิ่งนั้นทำไม เราเหลืออันสุดท้ายคือ how พอปลูกต้นไม้เสร็จแล้ว แล้วผลสุดท้ายมันจะเป็นยังไงล่ะ
บ้านของเราเย็นสบาย
บ้านของเรา
ซึ่งการปลูกต้นไม้จะทำยังไงนะลูก จะทำให้
บ้านของเราเย็นสบาย
บ้านของ
เรา
เราเย็นสบาย และวันนี้ได้ไหม และวันนี้ฉันและคุณพ่อเป็นยังไง
มีความสุข
คุณพ่อและลูกสาวเป็นยังไงนะ
มีความสุข
มี
ความสุข
ความสุขที่ได้อะไรลูก
ปลูกต้นไม้
ที่ได้
ปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้ปรบมือให้ตัวเองหน่อย โอ้โห มาถึงขั้นตอนนี้เป็นยังไงคะ ยากหรือง่าย
ง่าย
ง่ายเลยเนาะ แค่เราตอบคำถามให้ครบตามเทคนิค แล้วเราก็เอาสิ่งที่เราตอบคำถามมาเรียบเรียงเป็นเรื่องสั้น ดูง่ายไปเลยใช่ไหมคะ โอ้ยจะง่ายกว่านี้เด็กๆช่วยกันอ่านให้ครูฟังหน่อยตั้งแต่ชื่อเรื่องจนถึงต้นไม้ตรงนี้หนึ่ง สอง สาม
อากาศที่บริสุทธิ์จากต้นไม้ในวันนี้ตอนเช้าคุณพ่อและลูกสาวไปทำกิจกรรมปลูกต้นไม้ที่สวนหลังบ้านเพื่อให้หลังบ้านร่มรื่นและมีอากาศบริสุทธิ์ซึ่งการปลูกต้นไม้จะ ทำให้บ้านของเราเย็นสบาย และวันนี้คุณพ่อและลูกสาวมีความสุขที่ได้ปลูกต้นไม้
โอเคปรบมือให้ตัวเองหน่อยสุดยอดเลยวันนี้ทุกคนสุดยอดเลย แต่อันนี้เป็นกิจกรรมที่เราทำกันทั้งห้อง เดี๋ยวจะมีกิจกรรมเดี่ยวให้เด็กๆได้ฝึกฝนกันนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะไม่ยากเลยลูกง่ายมากเนาะคุณครูโบนะคะมีแบบฝึกทักษะให้เด็กๆคนละ1แผ่น ทุกคนจะได้รูปภาพที่ไม่เหมือนกัน นะคะแต่สิ่งที่เหมือนกันคือการใช้เทคนิคครูโบมีให้ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ทำไมและผลเป็นอย่างไรมีช่องให้เขียนชื่อเรื่องแล้วก็เอาคำตอบที่หนูตอบมาเขียนเป็นเรื่องราวสั้นๆนะคะใครทำเสร็จแล้วสามารถระบายสีได้ครูโบให้เวลา 10-15 นาทีจากนั้นจะขอตัวแทน2คนที่ทำเสร็จที่เขียนเสร็จนะคะออกมาเล่าให้เพื่อนฟังหน่อยว่าหนูได้รูปภาพอะไรและหนูเขียนอย่างไรนะคะใครที่เป็นตัวแทนครูโบแจกลายเซ็นให้ไปเลย2ลายเซ็นในการสะสมนะคะในการสะสมชิงรางวัลใช่ไหมเฟสถูกต้องซึ่งเฟสได้ไปแล้วเนาะซึ่งเฟสได้ไปแล้วก็คือขนม1ถุง ใช่ไหมขนม1ถุงนะคะ1แพ็ค12ถุงนะคะโอเคเดี๋ยวครูโบจะแจกใบงานได้แล้วเขียนชื่อข้างบนนะคะข้าง
ขณะนี้เวลา 13:50 น.
บนมุมขวาเลยลูก เขียนเลย
หมดเวลาเรียนชั่วโมงเรียนที่สี่ นักเรียนเตรียมเข้าเรียนชั่วโมงเรียนที่ห้าได้แล้วค่ะ
ทำเลยลูกในระหว่างที่หนูทำหนูยกมือถามครูได้เลยนะคะถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนเดี๋ยวครูจะเดินดูเนาะ เขียนชื่อตรงมุม บนด้านขวาเลยนะคะ ใครเขียนชื่อเสร็จแล้วตอบคำถามตามเทคนิคเลยลูกไม่เสร็จไม่เป็นไรแต่เมื่อกี้ครูโบเดินดูแล้วนะคะมีเพื่อนเสร็จแล้วเพราะฉะนั้นขอตัวแทน2คน ไหนน้องมิงด้วยเหรอโอเคน้องมิงใครอีก บัตเตอร์ฟ้าโอ้เอา3คนเลยเหรอโอ้ ได้บ่าลูกมาเอา3คนก่อนนะเอา3คนก่อนเฟซก็เสร็จแล้วเหรอลูกเดี๋ยวระบายสีก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะมาฟังเพื่อนๆว่าเพื่อนๆแต่งเรื่องตามจินตนาการนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะแล้วเพื่อนแต่งว่ายังไงโอเคเมื่อมีผู้พูดก็ต้องมีผู้ ฟังเด็กๆวางดินสอนะคะวางดินสอวางทุกอย่างลงก่อนเราจะมาตั้งใจฟังเพื่อนๆก่อนนะคะเดี๋ยวครูโบจะเป็นคน ถือลำโพงให้
ทางข้ามถนน วันนี้เด็กผู้หญิงกำลังเดินข้ามถนนไปเจอคุณยาย เดินข้ามถนนตอนเช้ามัว จึงพาคุณยาย ได้เดินข้ามถนนเด็กก็ได้ความได้ข้ามไปด้วย และเด็กก็กลับบ้านกับคุณยาย วันนี้เด็กหญิงก็มีความสุขดีใจที่ได้ช่วยคุณยาย
โอเค ปรบมือให้บัตเตอร์หน่อย เป็นรูปภาพเกี่ยวกับ เป็นรูปภาพเกี่ยวกับคุณ มีเด็กกับคุณยายข้ามถนนนะคะ แล้วบัตเตอร์ก็บอกว่าได้ช่วยเหลือคุณยายแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขมาก โอเคบัตเตอร์กลับเข้าที่นั่งลูก มาฟังของน้องฟ้า
สวัสดีค่ะ ชื่อเรื่องการทำเวรในตอนเช้า วันนี้ฉันและเฟซไปทำเวรในห้องเรียนป.3 ที่โรงเรียน เพื่อทำให้ห้องเรียนของป.3 สะอาดและทำให้ห้องเรียนน่าเรียนและน่าอยู่มากขึ้น อีกอย่างหนึ่งคือให้ห้องเรียนเรียบร้อย ฉันและเฟซ ดีใจที่คุณครูชมฉันและเฟซ ว่าวันนี้ฉันและเฟซดีใจมากๆ
โอเคเอาปรบมือให้ฟ้าหน่อย เป็นรูปของเด็กชายและเด็กหญิงกำลังช่วยกันทำความสะอาด และฟ้าก็แต่งว่ามีเด็กผู้ชายหรือผู้หญิงก็คือ ตัวเองกับเฟซเพื่อนอีกหนึ่งคนในห้องเรียนเรานี่เองช่วยกันทำความสะอาดที่ไหนนะ ห้องเรียนป .3 ของเรา แล้วถ้ามีคนทำเวรแล้วห้องเรียนจะเป็นยังไงนะเพื่อนเขียนสะอาดน่าอยู่และน่าเรียนน่าใช้และเป็นเรียบร้อยด้วยใช่ไหมคะ อีกอย่างเพื่อนบอกคุณครูชมก็รู้สึกดีใจด้วยปรบมือ คนสุดท้าย
สวัสดีค่ะ ชื่อเรื่องปิกนิกใต้ต้นไม้ ในตอนเย็น พ่อและลูกสาวลูกชายไปปิกนิกที่ใต้ต้นไม้ เพราะถึงเวลาปิกนิก เพราะพ่อสัญญาไว้ว่าจะพาทุกคนไปปิกนิกตอนเย็น และ ตอนทุกคนปิกนิกเสร็จ ทุกคนก็อิ่มและอร่อย
โอเคเอาปรบมือให้หน่อย ทุกคนก็ อิ่ม และอร่อยใช่ไหม รูปภาพของเวียงพิงเป็นเกี่ยวกับมีครอบครัวไปปิกนิกใช่ไหมลูก โอเค และสุดท้าย พอเราไปปิกนิกเราก็กินอาหารร่วมกันและสุดท้ายเป็นยังไงนะที่เพื่อนบอก
อิ่มอร่อย
อิ่มแล้วก็
อร่อย
อร่อยด้วยนะคะ อิ่มแล้วก็อร่อยด้วยโอเคนะคะ บางคนก็บอกครูครับผมยังเขียนไม่เสร็จเลยครูครับยังไม่ได้ระบายสีเลยไม่เป็นไรใครไม่เสร็จไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเราจะเอากลับไปทำที่บ้านพรุ่งนี้ตกแต่งอะไรให้สวยงามกลับเอามาส่งให้ครูนะคะตรวจสอบความเรียบร้อยของใบงานตอบคำถามครบตามเทคนิค 5W 1H หรือเปล่าระบายสีแล้วหรือยังนะคะตรวจหาคำผิดด้วยเนาะเพราะว่าครูโบมีเกณฑ์ให้คะแนนแบบละเอียดมากเลยนะละเอียดมากเลยถ้าอยากได้คะแนนเยอะๆก็ทำงานตามที่ครูโบบอกให้เรียบร้อยซึ่งสำหรับวันนี้ก็มีเพื่อนของเรา3คนที่เป็นตัวแทนในการมาเล่าเรื่องว่าเพื่อนเนี่ยเขียนเรื่องเกี่ยวกับอะไรได้รูปภาพเกี่ยวกับอะไรครูโบก็จะแจกลายเซ็นไปเลยคนละ2ลายเซ็นในการสะสมทำงานนะคะเดี๋ยวเราวันนี้เรามาช่วยกันสรุปหน่อยวันนี้นักเรียนทุกคนเรียนเรื่องอะไรนะคะ
เขียนเรื่องตามจินตนาการ
เขียนเรื่องตามจินตนาการโดยใช้ เทคนิค
5 1
5W 1H ทวนให้ครูโบฟังหน่อยได้ไหม ใส่ท่าทางด้วยได้ไหมว่าเทคนิค 5W 1H มีอะไรบ้างโอเคไหมอันที่หนึ่งคือ
ใคร
ใครภาษาอังกฤษเรียกว่า Who Who ใครใช่ไหมคะใครต่อไป ทำอะไรถ้าเป็นยังไงนะทำอะไร ที่ไหนชี้ออกไปข้างนอกทำที่ไหนเมื่อไหร่เอาแตะไว้ที่ข้อมือเหมือนเราดูเวลาเลยว่าเมื่อไหร่นะที่เราทำกิจกรรมหรือทำสิ่งนั้น ทำทำไมเหมือนที่คิวสั่งเลยทำทำไมนะ และผลเป็นอย่างไรผลเป็นอย่างไรแบบนี้ทวนเองใคร ใครถ้าใครเป็นยังไงทำอะไร ทำอะไรที่ไหน เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ ทำทำไม ทำทำไม และผลเป็นอย่างไรโอ้โห สุดยอดเอาปรบมือให้ตัวเอง สุดยอดมากนะคะ และนักเรียนคิดว่าเทคนิคนี้ เราสามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้ในการเขียนในเรื่องใดได้อี นอกจากเขียนเรื่องตามจินตนาการที่ครูโบสอน
นิทาน
ฮะ
นิทาน
เอาไปเขียนนิทานใช่ไหมแต่งนิทาน
การ์ตู น
เอาไปเขียนการ์ตูน
แต่งเรื่องราว
ไปแต่งเรื่องราว
หนัง
เอาไปแต่งหนังได้ด้วยโอ้สุดยอดเลย
แต่งนิทาน
แต่งนิทานใช่ไหมคะโอ้ไม่ว่าจะเป็นหนังนิทานเขียนบันทึกประจำวันใช่ไหมหรือจะเป็นเขียนเรื่องตามจินตนาการเราสามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้นะคะได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นทักษะการอ่านหรือการเขียนเราก็สามารถเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะเวลาเราอ่านนิทานเรื่องเรื่องหนึ่งเสร็จแล้วลูกเราสามารถเอามาจับใจความสำคัญได้นะว่ามีใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ ทำทำไมและผลเป็นอย่างไรก็ได้ เนาะเอามาเขียนบันทึกแล้วก็อ่านส่งครูโบก็ได้โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยอ่ะสำหรับวันนี้มีนักเรียนคนไหนที่มีคำถามไหมคะว่าเอ๊ะครูโบขาเราสามารถเขียนแบบนี้ได้หรือเปล่าหรือว่าหนูงงอะไรในส่วนไหนของคำศัพท์ไหมลูก มีไหม ไม่มีใครมีคำถามเลยเหรอโอ้แปลว่าวันนี้ป.3 ตั้งใจเรียนสุดยอดเลยแล้วครูโบคิดว่าเทคนิคในวันนี้จะช่วยให้ลูกนะคะช่วยให้ลูกสามารถเขียนหนังสือเขียนเรื่องราวได้เก่งขึ้นนะสามารถเอาเทคนิค 5W1H ไปใช้ได้เลยนะคะไปใช้ได้เลยโอเค ถ้าวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะกลับไปทำใบงานให้เสร็จเรียบร้อยเป็นการบ้านแล้ววันพรุ่งนี้เช้าเอามาส่งคุณครูดีไม่ดีครูโบจะขอสุ่มอีกสัก5คนมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าไปแต่งอะไรมาได้รูปภาพเกี่ยวกับอะไรอยากฟังไหม อยากฟังเพื่อนเล่าไหม เนาะอยากฟังเพื่อนเล่าเพราะฉะนั้นวันนี้กลับไปทำให้เรียบร้อยพรุ่งนี้เช้าเอามาส่งนะคะอ่ะถ้าไม่มีอะไรแล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดขอบคุณคุณครู
สวัสดีครับคุณครู
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย